อะไรนะดังๆหน่อยดิ
ลงมือหน่อยดิ
อะไรวะ
มายก
อะไรฮะอะไรฮะยก โอ้โห
โอ้ท่าหนัก
ท่าตชด ไอฮา
อายเขาอายเขา
ไอ้เขาไอ้ไอ้ไอ้
ให้คนหน้ารอบนี้
มึงเอาตาตาดิมันนั่นนี่นะ
ไม่อยากทำเพื่อนเอารักเพื่อน
เอามึงทำคนเดียวเลย
ทำคนเดียว
ทำได้อย่าถามได้คือมึงมาทำแบบ
ท่าอะไรเมื่อกี้ คิดว่าท่าไหนลงโทษตัวเองลงโทษตัวเองท่าไหนดี
แต่แต่ขวาครับ
ฮะ
ขอแบบนี้ผมต้องทำแบบนี้
เอาสามสิบสองอรหันต์ได้ไหม
นับนิ้วนับนิ้วหนึ่งสิบ
เอาไม่ต้องเยี่ยตะการศึกก้มลงไปหมอบลงไปหมอบลงไป
เอามือซ้ายมาถึงมือ เอาเท้าซ้ายมาถึง
สิบยกสิบยกเริ่ม อันนี้พีเตอร์เอาพีเตอร์ต่อ ให้ดีนะห้าสิบเดี๋ยว ไม่ต้องท่าเดียวหนักไปเลย แล้ว
ยก ยก